I could shoot you where you stand.
<coughs> เอาละ ครับยินดีต้อนรับ เข้าสู่รายการ
Could you lighten up?
DeathDTman TV นะครับผมแล้วก็
Joking.
คุณผู้ชมของผมทั้งหลังนั้น <laughs> เดี๋ยวยิง ยิงโอ้โห ผมกำลังทักทายคุณผู้ชมอยู่เลย <laughs> แล้วเนี่ยกลับมาอยู่ในเกม Resident Evil กันอีกแล้ว ซึ่ง part นี้เป็น part ที่สามกันแล้วล่ะครับผมก็คนดูคนหนึ่งที่บอกว่า เอ้ย พี่ครับเล่นเกมผีที่น่ากลัวหน่อยครับผม ก็คือผมพยายามหาเกมที่ผมกลัวแล้วก็คือผม มันค่อนข้างจะเป็นสิ่งที่ยากสำหรับผมในการหาเกมที่น่ากลัวนะครับ เพราะผมเป็นคนไม่กลัวไง
Everybody ready?
<laughs> พร้อมมาก โอเค ทุกคนเตรียมตัว อ่า ปืน เอ้า เฮ้ย เอาปืนมา เอาปืนมา
Will you cut that shit out?
เอาปืน <laughs> ปืนผม <laughs> นี่ไงวะ ผมไม่เข้าใจเนี่ย ผมจะไม่พูดคำนี้แล้ว โอเคนะ อืม ยิง เออ เรียบร้อย ต้องกระโดดมาข้างล่างเฮ้ยเฮ้ยอย่ากรีด โอ้โห เต็มไปหมดเลย ขึ้นมาไม่ได้ใช่ไหม ขึ้นได้ไหม เอออืม อืม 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 อย่ายิงผม เอาไป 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 โอ้โห เอ้ย จะล้ม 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 ล้มเลย เพื่อนไม่ออกมาช่วยเลย เออ มันกระทืบผม เออหยุดกระทืบได้แล้วนักเลงเหรอ
This don't look bad.
โคตรแย่เพื่อนไม่ลงมาด้วย
Much obliged. These things. Hey, wait a second. I gotta heal.
เล่นกับบอทก็แบบนี้แหละฮะ <laughs> ไร้ประโยชน์
Oh, yeah.
บอทอาจจะอยากด่าบอก ว่าปัญญาอ่อน
Oh, yeah. Oh, yeah.
<laughs> ผู้นำปัญญาอ่อน <laughs> ทางนี้ทางนี้ทุกคน ไปต่อไม่รอแล้วนะ
Smoker around these parts.
รอบ้างก็ได้บอทบอก <laughs> เดี๋ยวตายเดี๋ยวก็ร้องให้ช่วยอีก <laughs> ผมถ้าเกิดมากับคนน่าจะมีความรู้มากกว่านี้เหมือนผมมีสมองสมองเดียวแล้วต้องอย่างเงี้ยทหารเหรอ ทหารทหารทหารไม่พกปืนแถมวิ่งมั่วอีก เฮ้ยเฮ้ยปีนไปไหนเอาไปอืม โอ้โห เข้าไปในบ้านที่เราต้องเข้าไปด้วย
Through the store.
เฮ้ยลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วอืมตายเหอะตายเหอะโอ้โหอึดอึดเหลือเกิน
Molotov here.
โอ้โหมาเต็มเลยเข้าบ้านทุกคน ไม่ฟังผมด้วยทีนะผมต้องเข้าก่อน <laughs> ผมต้องเข้าก่อนปืนใหม่มา ละ
This'll have to do.
เรียบร้อย ซ้ายขวา อ้าวไม่ใช่ห้องนี้เหรอเป็นคนเข้าห้องน้ำอ่ะห้องนี้อ่ะจ๊ะเอ๋ เฮ้ยเอ๊ะเหมือนจะเจอ ปฐม <laughs> กระจก สายตา เฮ้ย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  ใครดูดเพื่อนผมอืม กระหน่ำโอ้โหหัวแตก เดี๋ยวทางนี้ทางนี้ โอ้โหเปิดประตูให้ด้วยใจดีเหลือเหลือหลายเหลือเกินพูดผิด
Up these stairs.
<laughs> โอ้ล็อกเกอร์ ระเบิดขวดเหมือนผมอยากได้อ่ะเอ้ยระเบิดอะไร ระเบิดหา นั่งทำไรนั่งทำไร <laughs> อย่ายิงมั่วดิ มันต้องไปทางไหนวะทางนี้ใช่ไหม มียา ว่ะ
Yeah, somebody's gonna need these. Through here.
กินยาก่อนแล้วก็เก็บอีก อันอ้าวบอทขโมยอีก
That'll hold me.
แล้ว
That'll pick me up.
โคตรแย่บอทไอ้โง่ <laughs> ผมด่าตัวเองนะอย่าเข้าใจผิด เสียงเหมือนจะมีคนอยู่แถวนี้เลยว่ะ
Molotov.
โอ้โหเสียงเหมือนตัวโคตรใหญ่ <laughs> แย่แล้ว อย่ายิงเพื่อนอย่ายิงเพื่อนมันเอาผม โอ้โหโอ้ยเกือบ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  ล้มดิโอ้โห มันอึดจังวะมันจะโยนก้อนหินหลบอ่ะโอ้โหโคตรแย่ อ๋อดูดไปช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน เอ้ยตายเถอะนะอึดจังเลย โอ้โหโคตรอึด ผมได้ซามูไรมาว่ะ ซามูไรอโยธยาอืม อืมอืมเข้ามาอืม อืม ฟันมั่วรู้จักเปล่ามั่วฟันมั่วเลยมั่วเข้ามาผมพอด อืม อืมอืม
Look out now!
มีไหมมีไหมเอ้ย
Reloading.
เอ้ยเอ้ยเสียง <laughs> ขึ้นไม่ได้มันขึ้นได้ อืมโอ้ยเลยเลยอย่างนี้ต้องซ้ำอืม อืม โอ้โห อืมฟัน ฟันฟัน ฟันมั่วเลย อ๋อคือผมต้องการปืนนะตรงๆ <laughs> บาจี้เล่นดาบ เห็นคนดูชอบผมเลยใช้ชั้นบนเหมือนมีมา อืม
Come on, dude.
มั่วเลย มั่วมองไม่เห็นอืมอืม อืมอืมผมไม่รู้ผมฟันมั่วเพื่อนก็ฟันน่ะ แล้วผมก็ไม่มีปืน ใช้
Two here.
เฮ้ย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 จ็อกกิ้ง หมอบ มาจากไหนวะเอาออกเอาออกเอาออกโอ้โหเพื่อนปืน
Hey, no time to be gentle.
ปืนเพื่อน
Let's get you up on your feet.
โอ้โห เราต้องรีบไป
Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah.
โอ้โหข้างนอก ข้างนอกเหมือนจะ โอ้ ป้า ระเบิด
Throwing a pipe bomb.
ไปบอม โอ้โหผมโดนจ้ำอีกแล้วไม่มีใครมาเลย กระโดดหากันโคตรทุเรศ โอ้โห โอ้ย เหงื่อแตกเลยยังไม่ทันเล่นเล่นเกมเหงื่อแตก ทางไหนวะทางนี้ใช่ไหมเราจะไปอย่างช้าๆนะเพื่อความปลอดภัย แต่ผมแม่งนำเพื่อน เอ้ยเพื่อนทางนี้ โอ้โหเพื่อนเพื่อน ผม
Okay, I'm ready. Y'all ready?
พึ่งไม่ได้เลย
Yes.
มันต้องทิ้งผมอยู่คนเดียว มา คนเดียวก็เฟี้ยวได้ ผมเป็นมะม่วง ก็ง่วงได้ อะไรวะ <laughs> ไม่ คล้องจอง
Back up here.
ไม่คล้องจอง อืม มีแต่ดาบ มีแต่ดาบ อย่ายิง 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 โอ้โห
Smoker's got me!
ช่วย ช่วยเพื่อน ผมจะลอย โอ้โห โอ้ย เหงื่อแตก อ่า ทางตัน <laughs> โคตรแย่
Reloading!
อย่า นะ
Into these apartments.
อย่าให้ได้ยินว่ายิงนะ ทางนี้ใช่ไหม
Hey, let's search these rooms here.
ว้า หลบ โอ้โห หลบยังโดน โคตรทุเรศ บัง ออก ติดติด ผมติดว่ะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อยู่ดีมันวาร์ป โอ้โห ผมไม่ได้กลัวนะครับผม ผมไม่ไม่กลัวผีนะ ไม่ได้กลัว ผมเข้มแข็ง เข้มแข็งมาก เข้มแข็ง เข้มแข็ง เปิดประตู เข้มแข็ง แข็งมากผม มา มีปืนใช้ละ เอ้า <laughs> คือผม โอ้ ขอบคุณ
Reloading. Hey,
ผม
thanks a lot.
อืม ผมไม่สามารถทิ้งดาบซามูไรได้ ก็คือมันเป็นวิถีอะ วิถีแห่งโจรสลัด <laughs> คนละเรื่องอะเอ้ย โอ
Weapons over here.
้ปืน เฮ้ย ปืนว่ะ ปืนในปืนอีกทีว่ะ เรา เราต้องเลือกอย่างหนึ่งอะ เฮ้ย ระเบิดอีกแล้วบอดเลย
Christ in a handbasket.
บอดเลย
Oh, I'm all gooey.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อืม come on เข้ามา ผมมองไม่เห็นว่ะ ตาบอดมากเลย อ้าว สั่นเพื่อน <laughs> มั่ว ปืนบ้าง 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 อืม ทักซิโดเหรอ ชุดทักซิโดเหรอ ทักซิโด ไม่มีงานเลี้ยงวันนี้ ปิดแล้ว จบไปแล้วงานเลี้ยง
Reloading.
จ่ายกันเองดิวะ
Let's get across here.
ทางนี้ ทางนี้ ต้องข้ามมา เหมือนจะเจอเยอะมากเลย
Through this park.
ต้องเข้าไปใช่ไหมเฮ้ย
I'm a reload.
โอ้ชน ชน นิ่งเลย เฮ้ย เสียง กระโดด มั่ว มั่ว ช่วยด้วย โอ้โหโคตรแย่ ผมแพ้ทางไอ้ตัวพวกนี้มา
Reloading.
พวก boss fight อ่ะ
Reloading.
โคตรแย่มากเลย ได้ยินเสียงแล้วผมแบบหลอนเลย เฮ้ย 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 คุณผู้ชม ได้ยินเสียงไหม
A wedding.
<laughs> อ่ะ อืม ยิง ยิงถัง โอ้ กระจุย แต่ไม่เป็นไรเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยไม่กอด ไม่กอดเอาไป มันจะกอด โอ้โห เออ มันจะกอด ไม่กอด ไม่กอด โอ้
Reloading. Reloading.
ทางนี้ โอ้กระจุยกระจุย กระจุยกระจายเออทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ ตัดผมเหรอ
Molotov.
มอลตอบเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเราไม่ได้ระเบิดโอ้ย ผมละเกียดไอ้พวกนี้ผมจะออกไปยังไงวะเนี่ยไปทางไหนทางนี้เหรอ <laughs> ได้ยินเสียงข้างในไหมเปิดประตูไปผมเจอแน่ เฮ้ย โอ้ระเบิดไม่โดนนะไฟฉายแม่งไม่สว่างเลย เปิดก่อน ถังน้ำมันไม่มีอะไรเลย เฮ้ย โอ้โหมันเอาแล้วมันจะปีนเข้ามา
Molotov coming.
โมโลทอฟ มันปีนแล้ว
Tank. Tank.
เฮ้ยเอปะหลบ ผมคิดว่าผมเป็นใช้ shotgun ดีกว่าคุณผู้ชม shotgun มา
Jimmy Gibbs Junior, we're coming for you, baby.
อืม ลูกซองผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านมาแล้วผู้ใหญ่ลีตีกอง ผู้ใหญ่ลี มา อืม
I'm gonna reload.
อืม reload อืม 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 ผู้ใหญ่ลี ผู้ใหญ่ลี มาใครอยากกินกระสุนปืนใครอยากกินกระสุนปืนมาให้ผม ผมฆ่าทิ้งไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงฮะเพราะว่าไม่มีตังค์ อืม ตังค์หมดแล้วเข้าใจไหม มั่ว
Yeah, somebody's gonna need these.
เออเก็บยา
Good to go.
อืม อืม เข้ามาหน้าประตูโอ้โหของดี shotgun เลย ของดีของดีดีดีโอ้โหปืนเฮ้ย หัวเฮ้ยช่วยโอ้บ้าเอ้ยโคตรแย่ ทางนี้ ชัก กระสุน
There's a smoker around here.
เปิด กล่อง
Hey, let's search the lockers.
โอเค ไม่มานะบอส
Bill's here.
กินยาก่อนเฮ้ย
I'm gonna
Uh, keep me
ไรเฟิลอะ
try this scope out.
for a bit.
ผมไม่ เชื่อใจสกาผมเอาลูกซองอีกกระบอกได้ไหม
Sniper for me.
<laughs>
Hey! <laughs> All right, the jukebox works.
โอ้โห
Into the construction site.
โอ้ยอย่ามา อืม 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 อืมโอ้โห โอ้โหเป็นไปได้ไงวะเป็นไปได้ไงเป็นไปได้ไงมันตีผมอืม
Thanks a lot.
อืม อืมอืมโอ้ ลูกซองมันจะช่วยเลยกำนันผู้ใหญ่บ้านผม
Don't have time for this.
ยศที่ผมได้มาทุกผมขึ้นมาเดี๋ยวผมจัดการมันเอง มา พร้อมมาก เฮ้ย ชุบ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  ชุบก่อนอย่าพึ่ง
Shit, we ain't got time for this, man. Get up, get up.
เฮ้ยเฮ้ยตายตายว้า โอ้โหตาย
Hey, don't worry. Don't worry.
โอ้
Stand still,
Ain't nothing but a
ตาย ตายเข้าใจทุกคน
or I'm gonna
scratch.
ใจเย็นใจเย็น
mess this up.
มีผมไม่ใจเย็นอยู่คนเดียวตั้งแต่กี้
Oh, yeah.
เออหิวก่อนเอ้ย
Hey, could y'all cover me? Let me use this health kit on you.
หิวเพื่อนหิวเพื่อนโอ้โหผมใจดี
That's what I'm talking about.
ใจดีให้ยืม ไป
Oh, yeah, that's what I'm talking about.
ลูกซองแม่งโคตรสุดจัดเลยคุณผู้ชม อืม
Christ!
เอ้ยมั่วเลยผมตาบอดแล้วตอนนี้บอดบอดสนิทบอดผมตาบอด
Dude.
มา รู้อยู่อยู่ข้างหน้าแต่ผมตาบอดแล้วดิอืม อืม อืม อืม
Reload.
อืมชักชัก ชักชักกระตุก ไป ไปเข้ามาข้างบนใช่ไหม เฮ้ย
Oh man, I must be seeing things.
what อะไรวะ
Reloading.
อะไรตะกี้อะไร
Down these stairs.
ทางนี้ใช่ไหมโอเค
Weapons over here.
อืมปีนทำไม ไม่ต้องปีนอยากเล่นสนุกเหรอผมมาเล่นด้วยแล้วผมเป็นกรรมการให้เองก่อนอื่นต้องดู ลูกสนุกผม
Smoker.
ในชั้นนี้ใช่ไหม โอเคชั้นสามแล้วก็ต้องไปทางนี้
Hurry over this plank.
เฮ้ยโอ้ มา มีแค่ห้าร้อยห้าสิบนัดแต่มันจะคุ้มเหรอ แต่ว่า มันต้องเล่นอะมะ ผมไม่มีทางเลือกเพื่อความมันของคุณผู้ชมผมทำได้เสมอแค่อยากใช้ปืนกลไม่ใช่เหรออยากบ้าระห่ำเฮ้ยบ้าระห่ำ เป็นไงได้ใช้สมใจยัง อืมบ้ามากบ้าระห่ำอืม เออเอออ้าวก่อหัวเฮ้ยผมยังไม่บ้าระห่ำอย่าเพิ่งล้มโอ้โหล้มแล้วบ้าระห่ำไม่มีต่อไปแลมโบ้ผม นิ่งเลย โอ้โหฟื้นมาบ้าระห่ำต่อ
Much obliged.
ยาหมดตัว ต้องการยามาก เฮ้ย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 ได้ยินเสียงปาก่อนเลย
Heads up, zombies, 'cause it's about to rain.
<laughs> ปาก่อนเลย โอ้ยนิ่งเฮ้ยลิ้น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 มรณะ อืมกระนำกระนำ โอเค
Guns right here.
เปลี่ยนปืนละผม ใช้เอ็ม
Oh, hell no.
สิบหก ดีกว่า
Hell no.
ห้องน้ำมียาไหม มันจะไปมีได้ไงวะ
Should we leave some money? I can always use these.
<laughs> เฮ้ยอย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บขอ
Thanks, Harold.
เฮ้ยเฮ้ย เสียงเหมือนคนร้องไห้เลยว่ะ
That'll hold me.
เออ อืมอืมเปิดกระหน่ำโอ้โหปืนยิงรัวได้ เอ็ม สิบ หก
Hey, I'm reloading.
เฮ้ยกรีดใครกรีดใครกรีดใคร กรีด
Katana here. Reloading.
ใครกรีดเอ้ยมันกระโดด
Hunter.
โอ้ย เสียงคนร้องไห้ผมไม่อยากเจอแฟน คลับผม
I think I'm gonna hurt something.
แฟนคลับของผมที่ผมไม่ได้ให้ลายเซ็นเขาก็เลยร้องไห้คิดถึงผมมาก มุมมุมมุมนี่มันเหลี่ยมซิก เหลี่ยมไหมเหลี่ยมไหมเล่นไหมครับไหมฮะ ระเบิดเอ้ยโอ้โห
Reloading.
ผมเหนื่อยมากเลยเนี่ยเล่นเกมแบบเนี้ย โอ้ยร้องไห้ทำไม
Keep to the walkway.
โอเคผมจะย่องไปนะย่องไป <laughs> ย่องทุกคนเงียบ เงียบ <laughs> มันจะเงียบยังไงได้ มันมีทางไปอยู่ทางเดีย ว
Run, I pissed her off!
อย่ากรี๊ดอย่ากรี๊ดอย่ากรี๊ดอืม มั่วเฮ้ยมันจะกอดผมอีกแล้ว ผมไม่อยากได้คำกอดจากคุณ ผมเป็นแฟนคลับ ผมไม่มีลายเซ็นให้คุณหรอก ไม่มีลายเซ็น ไม่มีลายเซ็น ไม่มี มันปีน มันปีนได้ <coughs> เอาละครับอิน เอ้ย ก็จบไปแล้วสำหรับเกม Left four Dead นะครับ part ที่สามก็ ผมก็ยังไม่สามารถผ่านสักด่านได้ <laughs> โคตรแย่ หวัง ว่าคุณผู้ชมจะ
Let me get this straight, Coach.
ได้ความ
It's a tunnel
ความปัญญาอ่อนของผมไปนะ
right?
<laughs> มาส่งต่อกันได้ใช่ไหม
And this is supposed to teach me about
<laughs> บ๊าย บาย